เมื่อวานนะคะทุกคนเมื่อคืนนี้นะคะ เหนื่อย สะระแหน่ หล่น นี่ก็คือสภาพห้องครัวเราเมื่อวานนะคะทุกคนเมื่อคืนนี้นะคะ เหนื่อยกันมากทานเสร็จก็ ไม่ได้เก็บล้างเลยค่ะทุกคน <laughs> สภาพ เดี๋ยวต้องมาล้างกันค่ะ โอ้ยร้อนร้อนร้อนมากๆเลยทุกคนข้างในบ้านผัก โอ้นี่ก็เป็นผักของสาที่เหลืออยู่ในเอ่อกรีนเฮาส์นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นหอมหัวใหญ่นะคะทุกคน วันนี้สาจะมาเก็บหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่แล้วก็ อ่ะทุกคนนี่ค่ะ ต้นสะระแหน่หรือว่ามิ้นท์นะคะ ทุกคนไปกินกับขนมจีนค่ะ ทุกคนวันนี้สาทำ ขนมจีนน้ำยาป่าปลากระปลาเอ่อปลากระป๋องนะคะ ทุกคน สาก็จะมาเก็บมิ้นท์ค่ะทุกคนอู้งามมาก เขาเริ่มยาวแล้วนะคะ ต้องตัดลงค่ะทุกคน เขาจะได้แตกใหม่สาก็จะมาเก็บนะคะ ไปกินกับขนมจีนค่ะ ผักสวยๆเลยค่ะ มาดูผักของสานะคะ กินค่ะทุกคนหอมสดๆหวานกรอบอร่อยมากค่ะทุกคนสาเก็บไปกินหลายรอบแล้วนะคะ ดูค่ะ หัวเขาเล็ก หัวเขาไม่ค่อยใหญ่นะคะ ทุกคนเพราะว่าสาปลูกถี่ค่ะ สดๆกรอบๆเลย หล่น นี่ค่ะทุกคน นี่หอมหัวใหญ่สาปลูกเองนะคะ แตกเร็วมากอากาศร้อนนะคะ สะระแหน่ โตเร็ว กินไม่ทัน นี่ค่ะทุกคน สวยมากๆเลยดู สะระแหน่สดๆจากสวน หอมมากค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านอังกฤษนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาอีกแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาก็นั่งอยู่ในสวนหลังบ้านนะคะ ทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นแมลงวันนะบินตอม บินไปบินมาว่อนเลยทุกคน ช่วงนี้ ก็อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ แมลงก็ออกมาแล้วค่ะ แมลงวันแมลงอะไรต่างๆ ก็ออกมากันแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศร้อนมากๆนะคะ ทุกคน แถวบ้านสาเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศานะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ช่วงนี้อุณหภูมิสูงนะคะ ทุกคนสูงตอนกลางวันแต่กลางคืนก็จะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาค่ะ ก็ถือก็ถือว่ายังหนาวอยู่นะคะ มาค่ะทุกคน วันนี้สาก็มีเมนูแซ่บๆนะคะ นี่ ขนมจีน น้ำยาป่าปลากระป๋องตีนไก่นะคะ ทุกคน แซ่บมากอร่อยมาก โอ้ยแมลงแมลงตัวเล็กๆแหลมๆค่ะ เขาจะตกลงมาจาก ไอ้นี่นะคะ ลมพัดมา ไต่ตามหน้าตามหัว เกาะตามตัว ตัวเล็กๆแหลมๆนะคะทุกคน แล้วนี่ค่ะสาก็มีผักสดนะคะ ผักสดสาก็มี แค่นี้นะคะ ทุกคน มิ้นท์ค่ะ มิ้นท์หรือว่าสะระแหน่นะคะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่ค่ะทุกคน หอมหัวใหญ่หัวเขาจะ ไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ ทุกคนจะกำลังพอดีเลยค่ะ เพราะว่าสาปลูกถี่นะคะ อันนี้ สาก็เก็บสดๆมาจากสวนเลยนะคะ ทุกคน หอมมากๆ อยากกินลาบ อยากกินก้อยเนื้อ อืม สะระแหน่สดๆ หัวหอมสดๆ กินกับขนมจีนกับลาบกับก้อยเนาะ โอ้ย เดี๋ยวต้องจัดแล้วค่ะทุกคน สาต้อง เดี๋ยวต้องไปหาซื้อเนื้อมาก้อยนะคะ มาค่ะ มาค่ะทุกคน กินด้วยกัน พูดเยอะแล้ว สาพูดเยอะแล้วเนาะ มาค่ะ อุ้ยหอมมาก อืม อากาศดีๆเนาะ ก็นึกถึงเมนูนี้แหละค่ะทุกคน สาเห็นสะระแหน่ สาเห็นสะระแหน่ที่ในบ้านผักมันงามมากเลยเนาะทุกคน สาก็เลยอยากกินข้าวปุ้นค่ะพี่น้องข้าวปุ้นน้ำยาป่าปลากระป๋องค่ะบ่มีปลาทูแล้วค่ะปลาทู ปลาทูอยู่ในเมืองที่สาอยู่นี่มันหายากเนาะค่ะเนาะกะบ่มีเวลาไปซื้ออยู่ไอ้เมืองถัดไปเนาะค่ะเมืองไกลๆกันนะแต่บ่มีเวลาไปนะคะ อืม อืม แซ่บจ้ะทุกคน อืมถอดหมวกก่อน เมื่อกี้สาไปตากผ้าค่ะทุกคนตากผ้า ก็เลยใส่หมวกมันอยู่กลางแดดเนาะ แมงวัน อืม น้ำยาป่า แซ่บแซ่บหอมหอม มื้อนี้สา ตำตำเครื่องแกงแบบว่า ใส่พริกสดหอมกระเทียมนะคะทุกคน กระชายแล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดไปนำค่ะทุกคนช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หอมหอม หอมแล้วก็แซ่บ เพิ่มความเข้มข้นค่ะ ใส่พริกแกงแดงไปนำ อืม ถาดก็เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ทุกคน มันลื่น สาไปได้อยู่บ้านผู้เดียวเด้อค่ะมากก็อยู่ หวานพี่น้อง หอมหัวใหญ่เก็บสดๆหวานสา สาบ่เคยรู้เลยตะกี้ตะกี้แต่ก่อนเนี่ยสาบ่เคยเก็บสาบ่เคยกินสดเลยนะ บ่เคยกินแบบ กับลาบกับก้อยกับขนมจีนจังซี่แบบสดๆนะเคยกินแต่ใส่สลัด พอสาเห็นหมู่เขากินในใน Facebook ใน YouTube เนาะสาก็เลยลองกินเบิ่ง อืมอืม สดสดกรอบๆหวานๆพี่น้อง บ่บ่เผ็ด อืม แมงวันหัวเขียว อืม คำใหญ่ละ เข้าปากบลม แซ่บ อากาศก็ร้อนๆกิน กินข้าวปุ้นกินตำบักหุ่ง แซ่บ อาหารไทยกินหน้าร้อนนี่แซ่บที่สุดพี่น้อง มันได้บรรยากาศคืออยู่บ้านเฮา มากนั่งอยู่ข้างในเลยค่ะทุกคนเบิ่งโทรทัศน์ มากกิน มากกินแล้ว งามคักทุกคนสะเลยเนี่ย ช่วงนี้อากาศกำลังร้อนคักแล้วค่ะ สะระแหน่มันก็ใหญ่ไว้พี่น้อง หืม ดีเส้นหนา กรุบกรุบค่ะทุกคน บ่เปื่อยค่ะ เปื่อยอยู่แต่ว่าแบบมีความกรุบนำค่ะ แบบว่าบ่ได้เปื่อยจนเละ กินยากแต่อยากกิน <laughs> อืมแมงวัน โอ้ยแมงวันหลายขนาดทุกคน มันก็ตัวยังไงอ้วนๆ อย่าหลงไหลแมงวันให้สาเด้อค่ะทุกคน อืม เวลามันเร็วเร็วเด้อค่ะหน้าร้อน อืม ครับ กินแบบบ่พัก กินแบบบ่ดื่มน้ำเลยค่ะทุกคน อ่อนซ้อนสะระแหน่ งามคักงามเนี่ย อ่อนอัวรั่วอยู่ มากินก้อยเนื้อ ก้อยขม ช้ากินก้อย แต่ซาบ่กินแบบซกเล็กแบบไส้เลือดนะคะทุกคน มึง อืมงาม เดี๋ยวสาต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้กันนะคะทุกคน เดี๋ยวสาสิไปหับเอ่อ ลูกกับเอ่อกับมากด้วยค่ะอยู่โรงเรียนเด็กหน่อยสิเลิกโรงเรียนเลยนะคะ สาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลายๆด้วยจ้าที่เขามารับชมคลิปแล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ ถ้ามีอิหยังบ่สุภาพหรือว่าผิดพลาดประการใดก็สาก็ต้องขออภัยด้วยค่ะทุกคน คอมเมนต์บอกสาได้เด้อค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอิหยังบ่สุภาพหรือว่าบ่บ่น่าเบิ่งเด้อค่ะทุกคนสาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ